สวัสดีเช้าวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 10:44 น.เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์นะ พอดีเมื่อวานพยายามจะ เซต ในเรื่องของการไลฟ์สดอยู่นะครับ ในช่องทางของ Facebook กับ YouTube นะ Facebook ในช่องทางของเพจนะฮะก็เมื่อวานก็ทดสอบระบบการไลฟ์ ไปนะฮะก็ทำให้ ไม่ได้อัดคลิปนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะได้เจอกันทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube มากขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับการวิเคราะห์คู่สกุลเงินในวันนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ครับทองคำเมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อวานเปิด gap ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ราคาพยายามจะมา test ที่โซน 3356 แล้วก็ 3366 นะครับ ในโซนนี้ที่มีการเกิด high เกิดขึ้น ใน Time Frame 4 ชั่วโมง เราจะเห็นได้ว่านะครับ มีการกระโดดขึ้นไปเป็น gap ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะของเช้าวันจันทร์ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น เขาก็ขึ้นไปนะครับประมาณ 1,000 กว่าจุด นะฮะเมื่อวานมีการ sideway นะครับหลังจากที่ทะลุขึ้นไป บนแนว 3366 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ sideway อยู่ในโซนนี้นะครับ ในช่วงค่ำครับในช่วงค่ำก็มีข่าวนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับกับประเทศเม็กซิโก ก็เลยส่งผลทำให้มีการกดดันราคาทองคำลงมานะ ฮะ กดดันราคาทองคำลงมาในช่วงค่ำ ประมาณ 3,000 กว่าจุดกันเลยทีเดียวนะครับทำให้ทิ้งราคาในโซนของ 1 ชั่วโมงไว้เป็น gap ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเช้านี้เขาจะขึ้นมา test ที่ราคานี้ได้ไหมนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในโซนของ 3355 3356 กับ 3366 ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test นะฮะ test ถ้าทะลุขึ้นไป ก็ บินได้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปมีโอกาสบินได้ แต่ถ้าไม่ทะลุมีโอกาสย่อลงมาได้เหมือนกันนะครับ 3358 กับ 3363 เป็นโซนย่อยของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะฮะ เป็นโซนย่อยใน Time Frame 4 ชั่วโมง เป็น Fair Value Gap อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ เทรนของทองคำ ยังต้องบอกว่าเทรนของทองคำเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แนวโน้มทิศทางขาขึ้นยังมี อิทธิพลสูงนะครับยังมีอิทธิพลสูงหลังจากที่เขานะครับ ได้เกิดแนวนะครับของ time frame 4 ชั่วโมงนะเกิด high เกิด low เกิดขึ้นนะครับแล้วปรากฏว่า เรามา CHoCH ตรงนี้นะเกิด CHoCH ตรงนี้ปุ๊บนะครับเป็น pattern แล้วก็เกิด CHoCH ขึ้นเคลียร์ high ตรงนี้ได้เพราะนั้น การที่ทองคำจะยืนยันนะครับว่าเขาจะขึ้นต่อได้ไหมกับ high นี้ นะครับเขาต้องย่อลงมาทำ low ก่อน ตอนนี้เรายังไม่เห็น low ใหม่นะเรายังไม่เห็น low ใหม่เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเคลียร์ high นี้เลยหรือย่อลงมาเกิด low ใหม่ก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นสายเทรดสายย่อนะครับเราก็คิดว่า เราควรรอที่ low ใหม่ตรงนี้นะรอที่ low ใหม่ตรงนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมา เพื่อเกิด low ใหม่ในโซนถ้าเกิดว่าดูโซนนะครับก็อาจจะย่อลึกมาถึงโซนนี้เลยทีเดียวนะครับโซนนี้ที่มีราคานะครับราคาซื้อขายกองอยู่ตรงนี้อาจจะมา test อยู่ในโซนนี้ก็เป็นไปได้อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะถ้าย่อเป็นไปได้แต่ถ้าขึ้นขึ้นเลย นะครับถ้าขึ้นขึ้นเลยนะครับขา buy นะครับขา buy ก็ SL อยู่ในโซน low นี้นะ SL ของขา buy ก็แนะนำอยู่ในโซน low นี้อยู่ที่ประมาณ 3309 นะถ้ายังยืนเหนือ 3309 ก็ ทิศทางขา buy ยังได้เปรียบทิศทางขา buy ยังได้เปรียบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าลดต่ำกว่าแล้วเคลียร์ low ตรงนี้ได้นะครับหรือย่อลงมาลึกมาก ย่อลงมาลึกมากต่ำกว่า 3309 หรือ 3310 ในโซนนี้ครับ ก็ชะลอการออกออเดอร์ buy ก่อนนะครับเขาอาจจะมีการ ลงมา test ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าโซนนี้ก็ยังเป็นโซน ที่เราเคยตีราคาไว้เป็นโซนแนวรับที่สำคัญนะครับแต่เขาเคลียร์ไปแล้วนะโซนนี้ครับ33 331 3313 3,300นะครับเขาเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นแนวรับซึ่งถ้าเกิดว่าเขามาในโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปได้อันนี้คือเด้งยาวเลยนะอันนี้คือมีโอกาสที่จะเด้งยาวขึ้นไปได้เพราะว่าเขาเกิด CHoCH ตรงนี้แล้วนะฮะอันนี้อิทธิพลฝั่งขา buy ยังได้เปรียบนะยังยืนยันอิทธิพลฝั่งขา buy ยังได้เปรียบเช้านี้ครับ XAU แข็งค่ากว่า US ดอลลาร์นั่นเอง ก็ส่งผลทำให้นะครับมีการยกตัวของทองคำขึ้นไปครับ มีการยกตัวของทองคำขึ้นไปนะครับฝั่งขา buy รอย่อนะครับรอย่อแล้วค่อย test buy ขึ้นไปนะจะได้เปรียบมากกว่านะครับใครที่ได้ราคาในแนวนี้ที่เขาย่อมาเมื่อวานก็ถือว่าสวยงามนะถือว่าสวยงามนะครับเขามา test gap ตรงนี้เก็บย่อยตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่ประมาณ 1,600 จุดละถ้าเกิดว่าเราเช็คโซนเป็นเราเช็ค จุดเป็นนะครับอันนี้ก็คือ โซนย่อยนะฮะโซนย่อยของราคาที่ทิ้งไว้นะครับตั้งทิ้งไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับก็ย่อมานะครับย่อมา test อยู่ 2 รอบแล้วก็เด้งขึ้นไปสำหรับเช้านี้นะฮะอันนี้ก็คือราคาของทองคำนะเรามาดูข่าวสารที่มีผลอิทธิพลกับทองคำนะครับเมื่อวานไม่มีข่าวอะไรนะฮะเมื่อวานไม่มีข่าวอะไรวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับต้นสัปดาห์ถือว่าเป็นวันที่2ของต้นสัปดาห์วันนี้ช่วงทุ่มครึ่งมีการประกาศคอ CPI นะครับคอ CPI นะฮะในช่วงของเวลาทุ่มครึ่ง ก็เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะก็มีการประกาศหลายตัวเหมือนกัน ตัวเลขออกมาเป็นยังไงนะครับตัวเลขที่มีการคาดการณ์มีการเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นดีไหมก็เพิ่มขึ้นก็ดีนะฮะ ถ้ามีการเพิ่มขึ้นของตัวเลขก็ส่งผลดีกับทางดอลลาร์สหรัฐในช่วงตลาดค่ำนะ ก็อย่าบายจนเพลินนะครับตลาดค่ำของคอ CPI ยังส่งผลยังมีอิทธิพล ถ้าเป็นไปตามตัวเลขที่ประกาศก็จะส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นมาได้นะครับอาจจะมีการกดดันราคาทองคำย่ออีกรอบหนึ่งในภาคค่ำนะฮะอันนี้ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับFOMC คุณโบแมนก็ สองทุ่มสิบห้านะครับก็มา มีคำกล่าวมีแถลงการนะฮะอันนี้ก็เป็นของวันนี้วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้มีการประกาศตัวเลขนะครับทุ่มครึ่งคอ PPI นะครับดัชนีราคาผู้บริโภคผู้ผลิตนะวันนี้ผู้บริโภควันพรุ่งนี้ผู้ผลิตนะผู้ผลิตพื้นฐานคอ PPI แล้วก็มีคอ CPI ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้วันพุธนะวันพุธแล้วก็ ในสัปดาห์นี้หลังจากวันพุธก็เป็นวันพฤหัสนะพฤหัสในค่ำคืนของวันพฤหัสนะครับตอนตีหนึ่ง ก็ มีสุนทรพจน์ของคุณวิลเลียมนะครับ กรรมการของ FOMC ตอนตี 3:30ก็คงไม่มีอิทธิพลอะไรมากมายนะครับสำหรับค่ำคืนวันพุธส่วนทุ่มครึ่งของวันพฤหัสนะก็ทุ่มครึ่งของวันพฤหัสก็มีการประกาศ Core Retail Sale ครับดัชนียอดขายปลีกพื้นฐานนะ ตัวเลขออกมาคาดการณ์มีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันวันศุกร์นะวันศุกร์ท้ายสัปดาห์ก็ ไม่มีการประกาศตัวเลข 3 ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของUS ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้นะฮะในสัปดาห์นี้วันนี้ต้องมาลุ้นกันก่อนว่า Core CPI ในช่วงทุ่มครึ่งจะมีผลอะไรกับทองคำกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นไปตามตัวเลขคาดการณ์ก็จะส่งผลดีกับทองคำนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้มีการกดดันราคาทองคำลงมาได้นะครับ แต่เทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ ต้องบอกก่อน อันนี้ก็คือภาพรวมนะฮะของทองคำตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะฮะ จะขึ้นไป test ที่โซนนี้หรือเปล่านะครับ 3358 3363 นะฮะ 3358 3363 ก็ ขา buy ยังได้เปรียบนะ ถ้าจะ test sell ก็ test sell โซนนี้นะครับ ต้องรอ 63 ก่อนนะฮะ ต้องรอ 63 ก่อน ถ้าจะ test สวนสั้นนะสวนสั้นก็ test อยู่ประมาณ 6366 แล้วก็ไปSL อยู่ในโซน ฝั่งขา sell ก็ SL อยู่ในโซนประมาณ 3374นะ3374 เพราะว่าถ้า test แถวนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับ ในแนวของ Fibo 78.6 อ่ะก็โซนประมาณนี้นะครับ test sell โซนประมาณนี้ได้นะ แล้วก็ไป SL อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าจะ test ในการย่อของอะไรของ low นี้ที่จะเกิด low ใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ควรเกิน 3310 อันนี้คือทองคำนะ เรามาดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับสำหรับเช้านี้ EUR แข็งค่าต่อเนื่องครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ EUR เป็น up trend นะครับ GBP นะครับอ่อนค่านะ GBP อ่อนค่า เมื่อวาน GBP ไม่มีการตอน 2 ทุ่มนะครับ ทางธนาคารของอังกฤษนะครับ มีคำกล่าวอยู่ ก็เมื่อวาน GBP มีการอ่อนค่านะ มีการอ่อนค่า เช้านี้ก็ยังอ่อนค่าอยู่นะฮะ ที่แข็งค่าขึ้นมาชัดเจนมี EUR ครับฟรังก์สวิสและแคนาดายกตัวขึ้นมานะครับ แข็งค่าละออสเตรเลียอ่อนค่านะครับ ออสเตรเลียอ่อนค่านะ ก็เมื่อวานก็ยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อย NZD เมื่อวานอ่อนค่านะครับ เมื่อวานแคนาดาแข็งค่านะครับUS ดอลลาร์แข็งค่า GBP อ่อนค่านะเมื่อวานนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของแคนาดาไอ้นิวซีแลนด์ด้วยนะนิวซีแลนด์เมื่อวานอ่อนค่า เช้านี้มีการยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็น sideway นะครับ เป็น sideway GBP นะครับ อ่อนค่าหนักมากเลยช่วงนี้นะครับ อ่อนค่าต่อเนื่องด้วยนะโอเคสำหรับ US ดอลลาร์ก็เมื่อวานแข็งค่าครับ เช้านี้อ่อนค่าอยู่นะฮะ ก็เทรนด์ของหลักๆเลยนะครับ EUR นะฮะ EUR ก็แข็งค่า GBP ก็อ่อนค่า ถ้าเราไปดู EG อ่ะเห็นไหมเมื่อวานก็ยกตัวขึ้นไปแท่งนี้แท่งกระโดดเลยนะครับ แท่งนี้แท่งกระโดดเลยนะครับ ประมาณ 300 จุดของทองคำนะครับ คลื่นนี้เกิดขึ้น เป็นคลื่นประมาณ 800 จุดนะ อันนี้ก็คือของในส่วนของทองคำในส่วนของ EUR GBP นะครับ EG นะ เป็นสกุลเงินนะครับ ก็สามารถเทรดกันได้ โดย UnicornDashboard UnicornPanel นะครับ ก็เป็นเครื่องมือในการ ชี้วัดในเรื่องของการ วิเคราะห์ คู่สกุลเงินนะครับ แล้วก็ สามารถช่วยเทรดเดอร์ในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ Panel ก็ทำให้เราสามารถที่จะเห็นกราฟนะครับ เห็นการเคลื่อนไหวของคลื่นกราฟในแต่ละ time frame นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ indicator ต่างๆ ที่เทรดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า มือเก๋า ก็สามารถที่จะใช้ indicator มาประกอบในการเทรดได้นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะ นำมาใช้งานนะครับในเรื่องของส่วนของ EA นะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับที่จะเทรดนะฮะก็สามารถที่จะ contact มาได้แล้วครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมีคอร์สกันนะ ก็สามารถที่จะ contact กันมาได้นะ ก็ เว็บไซต์นะครับ CoachJackyFX.com นะครับ Facebook TikTok Page นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังเซตในเรื่องของโซเชียลมีเดียที่จะทำให้เทรดเดอร์นะครับมือใหม่เข้ามา ที่สนใจในการเทรดเข้ามาร่วมนะครับในการเทรดกับเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีคอร์สที่เป็นคอร์สพื้นฐานนะครับ คอร์สพื้นฐานเป็นการเรียนรู้เรื่อง การเริ่มต้นนะครับ Kickstart สู่เทรดเดอร์มือใหม่นะฮะสำหรับคนที่สนใจไม่รู้ว่าจะเข้าการเทรดยังไงบ้าง แล้วก็เรายังมีคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ ตัว AI หรือตัว EA ที่จะเข้าเทรดนะครับ ก็คือคอร์สของUnlock Your Trading Magic นะครับ รวมถึงการใช้เครื่องมือต่างๆด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจติดตามYouTube กันด้วยนะครับ เราก็เจอกันบ่อยขึ้นในช่วงนี้นะฮะ สำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการข้อมูลความรู้นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ รู้น้อยความเสี่ยงมากครับ เรียนรู้ให้มากความเสี่ยงของเราจะได้ลดลงนะฮะ ต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ